สวัสดีค่ะ ลูกดวงทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาถามพี่ไพ่พรหมชาติสำรับนี้นะคะ ว่าตัวคุณเองนะคะ มีดีอะไร จนผู้คนต้องตาร้อนนะคะ คุณมีดีอะไร จนเขาต้องตาร้อนใส่คุณนะ มาเปิดพี่ไพ่ดูนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความกล้าหาญมากๆอะ ในสายตาผู้คนนะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญ เป็นคนเจ้าแบบว่าอารมณ์แบบว่าอารมณ์สุนทรีนะคะ อารมณ์ดี แต่บางครั้งอะ บทจะร้ายก็ร้ายได้นะ ใช้มุม dark ได้ ใช้มุมอ่อนโยนได้ เป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์ นะคะ เสน่ห์ด้วยความดุดันของคุณอะแต่มันแอบแฝงไปด้วยเสน่ห์ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าแอบดุดุอะ แอบดุแอบ ร้ายๆอะ แต่ร้ายแบบมีเสน่ห์นะคะ แอบเจ้าชู้ด้วยไหม แต่บางคนไม่ได้เจ้าชู้หรอก แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ ผู้คนชอบเข้าหาคุณ ก็เลย คนที่เขามองมาเขาคิดว่าคุณอะเป็นคนเจ้าชู้โปรยเสน่ห์ไปทั่วเลย แต่บางครั้งคุณก็อยู่ของคุณเฉยๆอะ แต่ด้วยความที่คุณอะเป็นคนอารมณ์ ค่อนข้างอารมณ์ดีอะเป็นคนที่เข้าถึงง่าย เข้าใจจิตใจคนง่าย พูดคุยง่าย คนถึงชอบเข้าหาคน คนที่เขาตาร้อนใส่คุณอะ เขาอะ ค่อนข้างโดดเดี่ยวอะเนาะไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้อย่างคุณนะคะ เขามีความวุ่นวายใจด้วยนะ เวลาเห็นผู้คนเข้าหาหรือเห็นคนให้การสนับสนุนคุณมากๆนะคะ เห็นคนให้ความรักใคร่และชื่นชมในตัวคุณ เขาค่อนข้างมีความกระวนกระวายใจ อยู่ไม่ถูกเลยทีเดียวนะ ความเป็นคุณนะคุณโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเขา ช่วงนี้คุณจะสวยหล่อเป็นพิเศษต่อให้คุณอะจะแอบดุยังไงอะก็ยังมีคนแบบ ชื่นชมชื่นชอบในตัวของคุณนะคะ เข้าหาคุณเสน่ห์ร้อนแรง อำนาจบารมีสูงส่ง คนที่เขาตาร้อนใส่คุณเขาก็ยิ่งตาร้อนใหญ่เลย เขาอยากจะแบบกำจัดคุณออกไปให้พ้นทางเขาด้วยซ้ำนะโอ้ เพราะคุณโอ้คุณเป็นคนกิริยามารยาทดีอะ เข้ากับผู้คนได้ง่าย ๆนะคะละเมียดละไม มารยาทดีเข้าหาผู้ใหญ่ก็นอบน้อม คุณให้เกียรติกับทุกคน คุณไม่แบ่งชนชั้น ต่อให้คนที่มีตำแหน่งน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นพนักงานทั่วไปอะแต่แบบเจอแม่บงแม่บ้านเนี่ย คุณก็สนิทหมดอะคุณคุยได้หมด คุณไม่วางตัวนะคะ คุณเข้าได้กับทุกผู้ทุกคน คุณไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่แบ่งตำแหน่งหน้าที่การงาน ต่อให้คุณอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่า คุณก็คุยได้ คุยได้กับทุกๆคน นะคะ ผู้คนก็เลยชื่นชอบในตัวของคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณมีกิริยามารยาทดี หน้าตาสวยหล่อช่วงนี้นะคะ มีเสน่ห์ พอผู้คนชื่นชมคุณมากๆ เข้าคนตาร้อนเขาก็ยิ่งแบบไม่ชอบคุณนะคะ ไม่ชอบ แล้วเขาทำอะไรคุณได้ไหม เขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่นะ คนที่เขาไม่ชอบคุณนะ เขาอาจจะอยากขโมยผลงานคุณ อาจจะอยากใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ เขาค่อนข้างอยากแย่งความรักมาจากคุณอะถ้าคุณโดนผู้คนลุมรักนะคะ เขาก็อยากแย่งคุณ ถ้าคุณมี FC เยอะ เขาก็จะอยากแย่ง FC คุณนะคะ ถ้าคุณทำผลงานอะไรโดดเด่นอยู่ตอนเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การชื่นชอบผลงานคุณ เขาก็อยากแย่งผลงานคุณ เขาอยากแย่งทุกอย่างที่เป็นของคุณน่ะ เออ ระวังไว้นะ ระวังไว้นะคะ คนที่เขาตาร้อนใส่คุณนะ ส่วนคุณเองนะ จะมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังต่อจากนี้ไป สิ่งใดที่คุณทำนะคะ จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณดังฉัตรทองคู่นี้เลยนะคะ คุณจะได้รับความนิยมชมชอบจากผู้คน ความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความสดใส ความกล้าหาญของคุณ เสน่ห์ทางกายภาพนะคะ แล้วก็เสน่ห์ทางวาจาด้วย คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ อ่อนน้อม รู้จักให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้ที่แบบอยู่ในตำแหน่งงานที่ต่ำกว่าคุณ แต่เขาอายุมากกว่าคุณ คุณก็สามารถยกมือไหว้เขาได้ คุณให้เกียรติกับทุกๆคน เสน่ห์ของคุณ ความโดดเด่นของคุณน่ะ คุณมีมารยาทที่ดีมากๆ กายภาพคุณก็ดูดี จิตใจคุณก็ดี คำพูดคำจาคุณก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชอบและชื่นชมคุณ คุณจะได้รับความนิยมนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในวงสังคมของคุณ ผู้ใดเห็นผู้ใดรัก ผู้ใดเห็นผู้ใดชอบ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูคุณ แต่ก็นั่นแหละ ก็ยังไม่วายมีคนตาร้อนใส่คุณนะคะ เขาก็จะแย่งทุกอย่างที่เป็นของคุณเหมือนกัน เผลอๆอยากแย่งแฟนคุณด้วยนะ เออ ระวังไว้นะ คุณงามแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีคุณงามความดีสูงนะคะ เป็นคนที่จะมีความสุขสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในเรื่องธุรกิจต่างๆ ที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณตกงานอยู่ คุณก็จะได้งานทำ ถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้ว คุณจะรุ่งเรืองไปอีกนะคะ คุณทำโปรเจกต์ทำอะไรอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การชื่นชมคุณ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักความสงบสุข ไม่วุ่นวายกับใคร ใครจะตาร้อนใส่คุณ คุณก็ปล่อยเขาไป ตัวคุณขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะไม่วิ่งตามเกมใครนะคะ เขาอาจจะมาป่วนคุณ อาจจะมาพูดร้ายว่าร้ายให้คุณอะรู้สึกแบบหงุดหงิดใจ แต่คุณก็เลือกที่จะสงบนิ่ง คุณรู้ คุณดูออกว่าเขาคนนั้นน่ะไม่ได้หวังดีกับคุณนะคะ คุณระวังตัวได้แม่หมอรู้ คุณดูออกว่าใครดีไม่ดีกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีบุญบารมีสูง เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา เทวดานะคะ เขาคอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณอยู่นะตอนนี้ ต่อให้เขานะคะคิดจะทำร้ายคุณยังไง เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เด็ดขาด เขาได้แค่เฝ้าอิจฉาอยู่ในมุมของเขานะคะ ความโดดเด่นของคุณอะมีแต่คนให้ความรัก คนส่วนใหญ่รัก ชอบ ชื่นชม มีบุคคลส่วนน้อยเท่านั้นนะ ที่ชื่นชมคุณไม่ได้ ชื่นชมความสำเร็จคุณไม่ได้ แถมยังคอยลอบกัดคุณด้วย แต่ด้วยความที่คุณมีบุญบารมีสูงมากๆนะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะ ผู้คนรอบข้างคุณก็ให้การปกป้องดูแลคุณ ต่อไปนี้นะ ถ้าคุณนะคะ อยากจะซื้อที่ดิน ซื้อบ้านนะคะ หรืออยากย้ายที่อยู่อาศัย คุณจะได้ย้าย คุณจะได้ย้ายไปในที่ที่มั่นคง มั่งคั่งกว่าเดิมนะคะ ถ้าคุณจะอยากซื้ออสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้ซื้อ ถ้าคุณอยากขาย คุณจะได้ขาย คุณจะได้อะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่ง และชิ้นใหญ่มากๆ ถ้าคุณทำกิจการอะไรอยู่ กิจการของคุณจะได้ขยับขยายนะคะ เป็นกิจการที่เจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณรอเปลี่ยนงานหรือรอสมัครงาน คุณจะได้งานในที่ที่มั่นคง ถ้าคุณที่ทำงานอยู่แล้วไม่คิดจะย้ายงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง ซึ่งจะทวีคูณความอิจฉาให้กับคนคนนั้นนะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ คุณเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีจิตใจเมตตานะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะ ได้แต่อิจฉาอยู่ในที่ของตัวเอง แต่ก็อาจจะมีบ้างแหละ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจ มีคำพูดที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่คุณเอาอยู่ คุณไม่ได้สนใจคนพวกนั้นนะคะ คุณเอาเวลาที่จะไปโต้เถียงกับใครอะมาพัฒนาตัวเองนะคะ ให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองอะคุณไม่ฝักใฝ่ในเรื่องการนินทาว่าร้ายใคร คุณใช้เวลาตรงนั้นน่ะมาพัฒนาตัวเอง เหมือนการที่เขากล่าวร้ายว่าคุณนะคะ ถ้าคุณไม่รับอะก็เหมือนจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ มันก็ตีกลับไปที่ตัวเขา คุณเลยไม่สนใจ แล้วคนที่เขานินทาคุณให้กับผู้อื่นฟังนะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อนะ คนที่ฟังเขาก็ไม่เชื่อ เขาเชื่อในความเป็นคุณ เขาเชื่อในตัวคุณ เขาเชื่อในศักยภาพของคุณ คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ในความถูกต้อง ชัดเจนในเรื่องความดีงามของคุณน่ะ คุณแสดงออกนะ คุณมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบต่อไป คุณจะได้แต่สิ่งที่ดีๆ ประสบความสำเร็จ คุณจะเจอแต่เรื่องที่ดีๆ ต่อจากนี้ไป คนโสดนะ มีสิทธิ์ได้แต่งงานนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณนะคะ จะมีความสุขมากๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ผู้คนนะคะ จะให้ความนิยมชมชอบในตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ ต่อให้เขาตั้งใจจะทำร้ายคุณ เขาก็จะยิ่งตกต่ำนะ ขอให้คุณ อยู่ในศีลธรรมต่อไป และรับพลังงานดีๆนี้เข้าสู่ดวงชะตาของคุณได้เลย ถ้าชอบถ้าใช่พิมพ์น้อมรับนะคะ พลังงานดีๆได้เลย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่หมอเป็นค่าครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ